มาดูเรื่องการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกำชับคณะกรรมการกันธรรมาภิบาล 17 จังหวัดภาคเหนือค่ะเร่งป้องกันและก็แก้ไขปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันค่ะโดยหม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดโครงการสัมมนาเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดในระดับภูมิภาค 17 จังหวัดภาคเหนือเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้คณะกรรมการเร่งตรวจสอบการปฏิบัติงานของหน่วยงานภาครัฐพร้อมบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานและก็เครือข่ายเพื่อป้องกันและก็แก้ไขปัญหาการทุจริตทุกพื้นที่ขณะเดียวกันค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาทุจริตระหว่าง 5 หน่วยงานหลักได้แก่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐแล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะแล้วก็กำชับให้คณะกรรมการนำค่านิยมหลัก 12 ประการมาปรับประยุกต์ใช้ในการทำงานด้วยค่ะ